สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำ Honda Civic Dimension นะคะทุกท่านรถบ้านสวยๆนะคะ ทรงสวยค่ะทุกท่านน่าใช้งานมากเลยนะคะ รถสภาพดีค่ะ แอร์เย็นค่ะเพลงเพราะภายในเป็นเบาะหนังเป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะคันนี้วิ่งได้สบายๆค่ะทุกท่านทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ ราคา 139,000 บาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาเงินสดสามารถเจรจาต่อรองได้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 118,000 บาท ส่วนที่เหลือเจ้าของต้องดาวนะคะ แล้วก็ อย่างอื่นนะคะ เจ้าของต้องคุยรายละเอียดกับเจ้าของรถโดยตรงเท่านั้นนะคะ รถมีเล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะอยู่ที่จังหวัดพิจิตร สนใจเน้นโทรคุยกับเจ้าของรถโดยตรงและเดินทางไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ